สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าดร.เสรีสวนกลับพิธา เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นแบบนี้ จะเป็นผู้นำได้อย่างไร เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ รองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาได้โพสต์ Facebook นะครับถึงพรรคก้าวไกลกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ พรรคตัวเองเนี่ยมีนโยบายที่คนไทยจำนวนมากเขาไม่เอาด้วย และเจ้าตัวเองก็มีปัญหาด้านคุณสมบัติที่อาจจะผิดกฎหมายและลักษณะนิสัยก็ไม่น่านิยมชมชื่น พอคนเขาไม่ยินดีที่จะให้ได้ตำแหน่งที่ตนเองต้องการก็ไปหาว่าคนที่ไม่ยอมรับตัวเขานั้นเป็นคนที่เสียประโยชน์แสดงว่าคนพวกนั้นเป็นคนไม่ดี แบบนี้ หมายความว่าตัวเองเป็นคนดี เป็นคนที่มีความเหมาะสมแต่คนที่ไม่เห็นชอบให้ตัวเองได้ตำแหน่งที่ต้องการเป็นคนไม่ดีแบบนี้จะมีใครเปลี่ยนใจมาเลือกหรือคะ อาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้นะครับ เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นแบบนี้จะเป็นผู้นำได้หรือคะ